วันนี้นะครับจะพาไปดู bigbike คันหนึ่งนะครับ รถเข้ามาใหม่นะ Honda CB หกห้าศูนย์ F นะครับ ด้านนี้เลยนะ คันนี้เลยนะครับ สีไตนะเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า รถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้ Honda CB หกห้าศูนย์ F เป็นคลาสหกห้าศูนย์นะครับ รถสี่สูบเสียงหวาน สีไตรนะครับ เป็นสียอดฮิตนะครับ สวยๆเลยมีล้อแม็กหน้าหลังนะครับ เป็นล้อแม็กสีทอง เดี๋ยวไปดูของแต่งกันดีกว่านะครับ ก็มีชิวหน้านะครับ เป็นชิวหน้ากันลม เป็นกระจกนะครับ กระจกทรงห้าเหลี่ยม สีทอง แล้วก็มีกันล้มนะครับ กันแคร้งเครื่องให้นะครับ แล้วก็มีท่อ เป็นท่อ โอ้โห ท่อสวยมากนะครับ ท่อตัวนี้เลย คันนี้ภาษี ภาษีเก้ามิยหกแปด เดี๋ยวผมต่อเพิ่มไปให้นะครับ ทั้งพรบภาษีนะ ยางดอกเต็มๆเลยนะ อ่า ยางพาราลี่นะ เบอร์ร้อยยี่สิบเจ็ดสิบนะ ชิวหน้าเป็นของโมโตซ่านะครับ ตรงรุ่นของ ซี บี หกห้าศูนย์ F คันนี้มีมือคลัตช์แต่งนะ ปรับระดับได้นะ หกระดับนะ จัดไปนะ ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น อ่า การแข้งเครื่องของไบเกอร์นะครับ ไบเกอร์ การล้มก็จะเป็นของไบเกอร์เหมือนกัน เนี่ย ซี บี หกห้าศูนย์ F นะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไร กันถังน้ำมันปะ แล้วก็มีทั้งนี้กันรอยถังน้ำมันของ จี อาร์ นะ โซ่สเตอร์ยังเยอะนะครับ ฟันยังเต็มนะครับ สเตอร์กับโซ่ยัง โอ้ใช้ได้อีกนานนะ ยางหลังดอกยังลึกนะครับ ยางหลังเป็นของคอนติ คอนติสปอร์ตแอทแทก เจริญบิ๊กไบค์ชลบุรีจัดให้นะครับ ผมมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบวกไส้กรองให้นะครับ พร้อมใช้งานนะ พร้อมออกทริปเลยนะครับ พรบภาษีจัดให้นะ ไม่ต้องเอาไปต่อนะครับ คันนี้มีกาดหม้อน้ำ ด้านหน้าเนี่ย เป็นดิสเบรกจานคู่ ไป เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันดีกว่านะครับ คันนี้ไมล์เข้ามา สองหมื่นเก้าพัน กว่าโลนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนฟิล์มให้นะครับ คู่หนึ่งเลยนะ เวลาโดนแดดมันชอบเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมเปลี่ยนฟิล์มให้เดี๋ยวเราวอร์มเครื่องสักนิดนะครับ เครื่องแน่นๆเลยนะครับ คันนี้จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะ สวยหล่อ ไฟหลังเป็น แอล อี ดี นะ ไฟแต่ง ก็พอสบายใจมาก ของผมจัดไฟแนนซ์ทุกวันออกนะครับ ก็ดอกเบี้ยไม่แพงนะครับ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่นะ เอกสารใช้สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ statement หกเดือน ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ล่าช้า เกิน สามสิบ วันออกได้นะครับ หรือติดแบ็คลิสต์แล้วปิดแล้วออกได้นะ เป็นเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ เจริญบิ๊กไบค์ดันทุกเคส ไป เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องเบิ้ลๆให้ฟังหน่อย ท่อโคตรเพราะเลย สี่สูบนะท่อจ่อมาสี่ สี่ท่อเลย ด้านหน้าก็จะเป็นเป็กจานใหญ่นะปั๊มที่ชิ้นนะครับ อันนี้ไฟนะ โอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ รถพร้อมใช้งานนะครับขับทางไกลได้ออกทริปได้นะ ต่อเต็มคันนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องใกล้ๆนะ เครื่องสี่สูบก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่องเงียบนะเจริญบิ๊กไบค์นะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งเดือนหนึ่งพันโลอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับวิดีโอคอลดูรถได้นะรถอยู่พนัสนิคมชลบุรีนะครับมาดูที่นี่ได้นะครับใกล้เทศบาลหัวถนน เบาะเดิมนะครับตัวนี้นะ ถังก็สวยนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ เอ บี เอส ติดแล้วก็ดับเวลาขับปกตินะครับไฟคงไฟเครื่องปกตินะครับ